สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านด้วยนะครับผมตังทอนเด็กดีเองวันนี้ผมจะมาเล่น Zombie Evil Kill สาม นะครับผม เห็นหน้าปกแล้วซอมบี้กลายพันธุ์ใช่ไหมกูบอกไว้ก่อนว่า กูไม่ถูกกับซอมบี้ เริ่มเกม หนึ่ง โอเค เกมแม่งกระตุกชิบหาย เกมแม่งกระตุกชิบหาย อืม ยี โอเค เว้ยซอมบี้ กูไม่อยากเข้ามายุ่งเลย เฮ้ย ไปไกลๆสตีน ไปไกลๆสตีนกู กูกลัวกับซอมโอ้ ตัวนี้ล็อกได้ ฆ่าแม่ง อย่าเข้ามาใกล้กูกูเกลียดซอมบี้แล้วบอกไว้ก่อน โอเค เราจบ โอ้ พุทเออเรากลัวซอมบี้ โอ้โอ้เลือดเราโอ้ จบ วิ่งได้ไหม เราอยากเปลี่ยนมุมกล้องอ่ะ โอ้โหอยู่ตรง วิ่ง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  วิ่งเพื่อน ซอมบี้ตำรวจเออ ขอลดเสียงหน่อยเสียงดังชิบหาย แม่ง กูไม่ชอบตัวที่คานมาเลยอ่ะแม่งน่ากลัว โอ้ ตัวนี้ล็อกได้ ร้อนได้ด้วย วิ่งได้ไหมอยากวิ่งมาก โอ้ ไงเพื่อน เออ โอ้ กูไม่ชอบตัวที่คานมันน่ากลัว ตัวที่ร้องอ่ะ ผู้หญิงอ่ะ กูขอเปลี่ยนมุมกล้องได้ไหม กูไม่ชอบมุมกล้องนี้ โอ้ ขยับยาก ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ช่วงนี้จะไม่ค่อยเล่นเกม horror เยอะสักเท่าไหร่ ผมไม่ ผมไม่เห็นซอมบี้ตัวที่มันอยู่ในหน้าปกเลยนะ อ๋อนี่ไง ลงไปก่อน อ้อข้างล่าง โอ้โห ตัวกลายพันธุ์ไอ้เหี้ย ไม่อยากเข้าไปยุ่งเลยฮะ ฮะ โอ้โห อุ้ย ดีไซน์เท่นะเนี่ย ซอมบี้ แม่งทำเล่นไป กูเห็นในหน้าปกนะเพื่อน มึงไม่น่าไว้ใจ โอ้ ดีนะกูดู Resident Evil เยอะไป กูก็เลยรู้ทางว่าจะยิงตรงไหน แม่งแบบ น่ากลัวมาก เออ ซอมบี้แม่งโคตรน่ากลัว กูอยู่กับซอมบี้นะเนี่ย โอ้ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างนะครับ เกมนี้ ซอมบี้หายไปไหนหมดวะ อ่ะ เกมค่อนข้างจะแบบสนุกมากเลยนะ กูจะกลับ โอเค มัน มันไปตรงไหนต่อเนี่ย อยากรู้จริงๆ สงสัยให้ออกประตูนี้ เอาเกมค้าง โอเค โอเค อุ้ย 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 เหี้ย เหี้ยหมา ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ชิบหาย วิ่งก่อน แรดเหรอ แรดกลายพันธุ์ อี กูขอบวกกับมันก่อน บวกกับมันก่อน ตาย ไอ้ชิบหาย โอ้ ตัวนี้มัน เออ จบ วิ่งมา กูพร้อมบวกกับซอมบี้ทุกตัว ที่ความฝางหน้ากู เออ จบหรือยัง ไม่ชอบตัวที่คาเลย บอกก่อน เอ๊ะ เร็วเข้าตายลงแล้ว กูเกลียดซอมบี้ กูบอกไว้ก่อน ผมเป็นคนที่เกลียดซอมบี้จริงๆนะทุกคน เจอซอมบี้ทีไรกูวิ่งทันที ถ้าเป็นจริงกูวิ่งอ่ะ ไม่ก็ผีห่าน เอ้ยตัวใหญ่ แม่งแบบดีไซน์แม่งโคตรสวย กูบอกก่อน ทำไมกูมาเล่นภาคสามเนี่ย กูก็ไม่เข้าใจ เออ อืม ที่เดิม มีฝา แต่กูก็รอดอยู่ดีแหละ โอ้ยเหี้ยซอมบี้หนู
ออกมาวิ่ง
มันก็มี
วิ่งนะวิ่งนะแฮมทาโร่จะออกจากรัง
หนูกลายพันธุ์มันก็มี
วิ่งนะวิ่งนะแฮมทาโร่ ชอบอร่อยที่สุด
โอ้โห เหี้ย เออ โอเค นี่ไง ซอมบี้ วิ่งอย่างไว มา เออ ถ้ากูจบเกมนี้ผมจะกูจะไปเล่นให้น้องดูแล้วเนี่ย แม่งน่ากลัวชิบหาย กูเกลียดตัวที่ขานี่แหละ ไม่ใช่อะไรหรอก ยิงหัว ยิงหัว อีเหี้ย ลูกซอง ลูกซอง เออ ลูกซอง เจอลูกซองกูก็ไป จุดซ่าเลยไหมล่ะ พวกมึง อีตำรวจ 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 อีเหี้ยนี่ ไอ้เหี้ยนี่ เล็งหัวก่อน เออ แตก กูเล่นเกม horror มาเยอะนะ กูจะรู้ทางว่าจะยิงยังไง เออลงไป ลงไปมอง ด่านที่สี่กูจะเจอจระเข้โอ้กูว่าแล้ว ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย สัตว์ประหลาด โอ้ เกมนี้กูเจอทั้งซอมบี้แล้วก็สัตว์ประหลาด พร้อมกัน ทางตัน ทางนี้ดีกว่า เหี้ยตัวนั้นแบบ กูนึกว่ากูเจอเจอจระเข้ตัวหนึ่ง แต่ไม่ใช่อะไรตัวเหี้ยอะไรก็ โอ้ ตกใจหมดเลย เออ ขอเปลี่ยน เป็นปืนพบ เออ แม่งแบบ น่ากลัวคนสัตว์ ร้อยมันฆ่าผม ลองสิ โอ้ ลองให้มันฆ่าผม ทางตันด้วย เออ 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 แตก แม่งแบบ เกมแพลตฟอร์มมันแบบ มันสนุกนะ ควรไปเล่นผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างให้เลยกันเกมนี้ สนุกจริง สนุกจริง กูตกใจไปหนึ่งสเต็ป มึงต้องเจอปืนนี่ แม่ง เจอแต่สัตว์ประหลาดเนี่ย จังหวะนี้ เอ๊ะเฮ้เฮ้เฮ้เออ เออ ไม่ได้ กูจะตายแล้วเนี่ยอ้า โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย